ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนาะ เราจะต้องใช้ สิ่งของต่อไปนี้ก่อน อันดับแรกนะคะ ก็คืออุปกรณ์การเขียนของนักเรียนเนาะ ก็คืออะไร ดินสอยางลบ ไม้บรรทัด โอเค ดินสอยางลบ ไม้บรรทัดคือเบื้องต้น แต่ถ้าชั่วโมงไหนคุณครู ให้ใช้สี นักเรียนก็พกสีมาด้วยนะคะ ทำความเข้าใจเรื่องหนังสือกันก่อนนะ เริ่มแรกที่อันนี้นะคะ หนังสือทุกคนจะต้องพกมาเลย เริ่มเรียนก่อน ถึงตารางเรียนวิชาคุณครู นักเรียนก่อนที่จะเปิดคลิปวิดีโอของคุณครู นักเรียนเตรียมหนังสือมา นี่คือหนังสือคุณครูจะเรียกมันว่าหนังสือเล่มสีเขียวนะคะ หนังสือเล่มสีเขียว ส่วน รูปต่อไปนะคะ ก็คือแบบฝึกหัด เล่มนี้นะ เล่มนี้คือแบบฝึกหัด คุณครูจะเรียกมันว่าแบบฝึกหัดเล่มสีเหลือง นะคะ หนังสือเล่มสีเขียว แบบฝึกหัดเล่มสีเหลือง โอเค คร่าวๆคือตรงนี้นะคะ ทีนี้แจ้งนิดนึงว่าเดี๋ยวคุณครูจะมีการให้ใช้สมุดด้วยนะคะ สำหรับนักเรียนคนใดที่สมุดอยู่ที่โรงเรียนนะคะ หรือสมุดอยู่กับคุณครู อย่าง ที่มีรายชื่อต่อไปนี้เนาะ สมุดจะอยู่ที่ห้องของคุณครูเองเลยนะคะ นักเรียนส่งงานมาที่คุณครูนะคะ นักเรียนมาติดต่อรับที่คุณครูได้เลย คุณครูมาโรงเรียน แทบจะทุกวันเลย หรือสอบถามมาทางไลน์ก่อนก็ได้นะคะ คุณครูมาเพื่อที่จะเตรียมสอนให้นักเรียนทุกวันเลยนะ เดี๋ยวรายชื่อคุณครูแจ้งไปในไลน์ดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ เอาล่ะ เราจะเริ่มด้วย วันนี้คุณครูอยากจะเฉลยการบ้านของสัปดาห์ที่แล้วนะ คุณครูอยากจะอธิบายให้ฟัง เผื่อใครไม่เข้าใจนะ บางคนเติมก็ถูกมั่งผิดมั่ง เดี๋ยววันนี้เราอธิบายกันให้เข้าใจเนาะ ก่อนจะเริ่มคุณครูอยากให้นักเรียนฟัง เจ้าของภาษาเขาออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ที่เราเรียนไปสั้นๆ แบบเดียวเป็นการวอร์ม ส่วนใครที่ยังไม่ได้เตรียมหนังสือแบบฝึกหัด หนังสือเรียนไปเตรียมมาด้วยเปิดเสียงฟังไปด้วยนะ ระหว่างนี้ 2 นาทีแป๊บเดียวสั้นๆไปเลยค่ะ
English Sing Sing.
Town. This is my town. Let's look around. The first block is here. Here are a hospital and a bank. Hospital. Bank.
บอกอย่างนี้ก่อน รอบแรกคุณครูจะปล่อยให้นักเรียนดูไปก่อน ส่วนรอบที่2นะคะ เราจะมาฝึกออกเสียงกัน และคุณครูก็จะแปลเล็กๆที่เขาพูดให้นักเรียนฟังด้วย นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ตอนนี้รอบแรกลองฟังดูก่อนว่าเราเข้าใจ คำศัพท์ที่เขาพูดมากน้อยขนาดไหน teacher อยากให้ทุกคนได้ฝึกฟังนะ ฝึกฟังไปด้วยออกเสียงไปด้วย เหมือนที่ teacher เคยบอกในห้องเรียนว่าเราฝึกมากเราได้มากกระปุกความรู้ของเราเราต้องสะสมเนาะมาเริ่มกันเลย เอาใหม่คุณครูขอ อาจจะ teacher บ้างคุณครูบ้างไม่ต้องตกใจนะ มันก็เป็นสไตล์ปกติแหละเนาะอ่ะ
Here are a hospital and a bank. Hospital. Bank. The second block is here. Here are a post office and a fire station. Post office. Fire station. The third block is here. Here are a school, a library, a museum, and a park. School. Library. Museum. Park.
Park.
The fourth block is here. Here are a police office and a supermarket.
Police office and supermarket.
Police office.
Police office.
Supermarket.
Supermarket.
The fifth block is here. Here are a bus stop, a theater,
Theater.
a bakery, and a restaurant.
Restaurant.
Bus stop.
Restaurant.
Theater.
Theater.
Bakery.
Bakery.
Restaurant.
Restaurant.
Isn't it wonderful? Come and see me.
Review.
Bakery.
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกัน เดี๋ยวเรากลับไปดูเมื่อกี้ก่อนนะ คุณครูจะแปลให้สั้นๆ แบบหนึ่งเราดูไปพร้อมกัน เดี๋ยวค่อยรีวิว รีวิวคือทบทวนอีกครั้ง ตอนจังหวะที่เขาให้ออกเสียงนักเรียนออกเสียงตามเขานะ นี่คือเจ้าของภาษาออกเสียงให้เราฟังเลย ที่คุณครูเคยบอกว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องพูดให้ชัดเจนตามแบบของเขา ก็คือเหมือนชาวต่างชาติมาพูดภาษาไทย อาจจะพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างแต่สื่อสารให้รู้เรื่อง ถ้าเราพูดชัดไว้ทุกคนเข้าใจตรงกันหมด เหมือนภาษาไทยเหมือนกัน ถ้าเราพูดชัดไว้ทุกคนก็เข้าใจตรงกันหมด อ่ะมาเริ่มนะคะ คุณครูจะแปลที่คุณผู้ชายตัวเล็กๆเขาพูดคำอื่นที่นอกเหนือจากคำศัพท์ให้นักเรียนฟัง นักเรียนจะได้คุ้นเคยกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเนาะ
English Sing Sing.
Town.
Town คือเมือง จำได้ไหมที่คุณ teacher ให้สร้างเมือง นี่แหละเมือง บางคนยังไม่ส่ง teacher เลยนะ รีบทำนะคะ อยากจะให้คะแนนทุกคนเลย
This is my town.
This is my town แปลว่านี่คือเมืองของฉันเนี่ยเขาสร้างเมืองของเขาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหน
Let's look around.
Let's look around คือเดี๋ยวเราดูกันรอบๆนะดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง
The first block is here.
The first block.
Here are a hospital
The first block is here แปลว่าช่องที่ 1 the first แปลว่าลำดับแรกลำดับที่ 1 the first block คือนี่ช่องที่ 1 อยู่ตรงนี้นะเขาวงกลมให้เราดูด้วย มีอะไรบ้างนักเรียนออกเสียงตามไปเนาะออกเสียงตามไป
and a bank. Hospital. Bank. The second block is here.
The second แปลว่าที่สอง
Here are a post office and a fire station. Post office.
Post office.
Fire station.
Fire station.
The third block is here.
The third ลำดับที่สาม
Here are a school, a library, a museum, and a park. School.
School.
Library.
Library.
Museum.
Museum.
Park.
Park ออกเสียงตัวเคด้านหลังเห็นไหมใช่ ที่สอน
The fourth block is here.
The fourth ลำดับที่ 4 อยู่ตรงนี้
Here are a police office and a supermarket. Police office.
Police office.
Supermarket.
Supermarket.
The fifth block is here.
The fifth ลำดับที่ 5
Here are a bus stop, a theater, a bakery, and a restaurant. Bus stop.
Bus stop ป้ายรถเมล์
Theater.
Theater.
Bakery.
Bakery.
Restaurant.
Restaurant.
Isn't it wonderful? Come and see.
Isn't it wonderful แปลว่าเฮ้ยมันเจ๋งไหมมันดูดีไหมมันวิเศษไหมยอดเยี่ยมไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเมืองที่เขาสร้าง เอาล่ะนักเรียนมารีวิวพร้อมกันออกเสียงตามเขานะคะ ออกเสียงตามเขาเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะเฉลยแบบฝึกหัดแล้ว
Me.
Review.
Bakery.
Bakery.
Bank.
ออกเสียงตามเร็ว
Bus stop. Fire station.
Fire station.
Hospital.
Hospital.
Library. Museum. Park. Police office. Post office. Restaurant. School. Supermarket. Theater.
อยากให้เราแปลให้ฟังไหมล่ะ ว่าแต่ละที่หมายถึงอะไรเพราะจริงๆนักเรียนดูรูปนักเรียนก็จะค่อนข้างรู้อยู่แล้วว่าอะไรคืออะไรเดี๋ยวครูไปแบบเร็วๆนะแปลให้ฟังแบบเร็วๆรอบหนึ่งแล้วกันอยากให้ได้รู้จักบางอย่างเราไม่ได้เรียนในหนังสือคุณครูอยากจะเพิ่มเติมให้อย่างอันนี้ เริ่มอันแรก นะ
Isn't it wonderful? Come and see me.
Review.
Review ทบทวนนะคะ
Bakery.
นี่ร้านขายขนมปังโดยเฉพาะเลยเบเกอรี่โดยเฉพาะ
Bank.
ทุกคนรู้อยู่แล้วเรียนไปแล้วในห้อง
Bus stop.
หน้าโรงเรียนเรามี bus stop คืออะไรนักเรียนลองทายซิ bus stop ที่จอดรถประจำทางนั่นเองป้ายรถเมล์นั่นเอง
Fire station.
Fire station สถานีดับเพลิง
Hospital.
อันนี้รู้แล้วเนาะโรงพยาบาล
Library.
โรงเรียนเรามีเลย ใต้ตึกที่นักเรียนเรียนเมื่อกี้
Museum.
ไม่ทันน่ะใต้ตึกที่นักเรียนเรียนเมื่อกี้เลยนะคือห้องสมุด นักเรียนเรียนอยู่ตึกสูงตึกใหม่ใช่ไหมใต้ตึกนั่นแหละมี library ต่อไป museum museum คือพิพิธภัณฑ์นะคะ
Park.
อันนี้คือสวนสาธารณะ
Police office.
คุณตำรวจนั่นเองสถานีตำรวจ
Post office.
สถานีไปรษณีย์นะ
Restaurant.
ร้านอาหาร
School.
เห็นไหมออกเสียง school ไม่ใช่ออกเสียง school เห็นไหม
Supermarket.
อันนี้เราเคยคุยกันแล้ว supermarket กับ market ต่างกันยังไง หันไปอธิบายผู้ปกครองฟังซิโชว์เหนือเลยว่าคุณครูสอนมาแล้วในห้อง supermarket กับ market มันต่างกันตรงไหนเดี๋ยวอธิบายแอบอธิบายที่บ้านฟังนะ เอ๊ะแต่บางคนจำไม่ได้ใช่ไหม คือยิ่งใหญ่กว่าตลาดปกติซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าเราภาพง่ายๆก็คือตลาดที่ติดแอร์นั่นเองซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเช่น โลตัสบิ๊กซีใช่ไหมคะที่คุณครูบอก เป็นต้นแต่ถ้าเกิดเซ็นทรัลอย่างเงี้ยไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วใหญ่กว่านั้นละเป็น the shopping mall ละ
Theater.
Theater อันนี้มันคือโรงละครโรงละครจะต่างกับภาพยนตร์โรงภาพยนตร์ไม่เหมือนกันที่นักเรียนเข้าไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ที่ไปที่เมเจอร์หรือ EGV อันนั้นมันคือcinema อันนี้คือ theater theater คือโรงละครที่แบบแสดงละครนู่นนี่นั่นเป็นแบบมีคนแสดงน่ะคุณครูก็อธิบายเป็นภาพไม่เข้าใจใครเคยไป theater แล้ว มีไหม แต่ cinema บางคนน่าจะเคยไปแล้ว cinema คือโรงภาพยนตร์ที่เข้าไปฉายหนังนั่นเอง อ้าวหมดแล้วหมดแล้วเอาล่ะทีนี้นักเรียนเอาหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะเล่มสีเหลืองเล่มนี้นะคะ มาดูเปิดเลยค่ะ เฉลยแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนทำหมดแล้วแหละใช่ไหมคะ นักเรียนเอาสีขึ้นมา1สีสำหรับตรวจเนาะ ถูกติ๊กถูกเลยนะ ผิดนักเรียนก็กาผิดไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวผิดก็แก้ก็ได้ ผิดก็ลบแล้วแก้ดีกว่า เนาะ คำที่1ออกเสียงตาม teacher นะ hospital hospital คืออะไรคะนักเรียน hospital คืออะไร hospital คือโรงพยาบาลนักเรียนก็ลากเส้นไปหานี่สถานพยาบาล ใครจะใช้ไม้บรรทัดก็ใช้ บอกว่า teacher ทำให้ดูสิใช้ไม้บรรทัดได้สี่ได้สี่ได้สี่ไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวนะขอลบก่อน นี่ไม้บรรทัดเราก็มีเหมือนกันเห็นไหมใช้ไม้บรรทัดก็ได้อะเดี๋ยวใช้ไม้บรรทัดจัดให้ นี่ได้แล้ว hospital ถูกไหมคะ ถ้านักเรียนถูกนักเรียนติ๊กถูกเลยค่ะ ถูกต้อง ต่อไป swimming pool คุณครูชอบมาก swimming pool swimming pool คืออะไรคะสระว่ายน้ำก็คือรูป D dog นั่นเองสระว่ายน้ำเนาะข้อ D dog นะ ต่อไปออกเสียงตาม teacher ค่ะ ออกเสียงตัว K ด้านหลังนะ bank ออกเสียง K ด้านหลังให้ได้ยินเสียง bank ดีมาก bank คืออะไรนะเรียน bank เราจะไป bank จะไปเบิกเงินหน่อยที่ธนาคาร ยอดเยี่ยมไปเลย ต่อไปออกเสียงสั่นๆ ไม่ใช่ซู ออกเสียงซู zoo ดีมาก เวอร์ไว้ก่อน เวอร์ไว้ลูก ใหญ่ไว้ เล่นให้ใหญ่ไว้ zoo คือสวนสัตว์นะคะ zoo สวนสัตว์นะคะ ต่อไป shop โรงเรียนเรามี โรงเรียนเรามีคุณครูบอกแล้ว shop คือร้านค้า shop และสุดท้าย supermarket ขอโทษค่ะ supermarket คือตลาดติดแอร์นั่นเองถ้าอธิบายง่ายๆเนาะ ก็คือดีกว่ายิ่งใหญ่กว่าตลาดทั่วไปหน่อยนึงก็คือมันติดแอร์ได้แล้วนะครูให้ดูแป๊บหนึ่งทันไหมคะใครผิดนะเล่นก็ลบแล้วก็โยงใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะ ใครถูกหมดเลยได้ถูกหมดเลยนะเรียนให้รางวัลตัวเองหน่อย ให้ดวงดาวตัวเองไปเลย5ดวง เป็นไงล่ะทำถูกหมดเลยนะ แบบนี้ ใครถูก4ข้อก็4ดวงไม่เป็นไร เอาเท่าที่ชอบเลือกที่ชอบ ไปนะ คุณครูไปนะต่อไปนะ ใครไม่ทัน pause ไว้ก่อน คือหยุดไว้ก่อน หยุดกดหยุดคลิปชั่วคราวก่อน แล้วค่อยไปต่อ แต่ถ้าเกิดใครทัน ไปกับคุณครูเลย รูปต่อไป อุ้ยตายแล้ว ขออภัยค่ะ หน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปนี่ หน้าต่อไปคือหน้านี้นะคะ หน้าข้างๆกันคือหน้า 35 เนาะ เอาล่ะ มันมีคำว่า bank คำแรกเนาะ คำนี้ คำที่1 คำที่หนึ่งคือ bank เจอไหม bank อยู่ตรงไหน bank อยู่ตรงไหนคะ นี่ bank อยู่ตรงนี้ค่ะ bank คำที่หนึ่งตรงนี้นะ bank หาเจอไหมใครยังไม่ทำนักเรียนทำไปพร้อมคุณครูเลย คำที่สอง supermarket supermarket ครูเปลี่ยนสีเนาะจะได้ไม่งง supermarket อยู่ติดกับพี่แบงค์เลย supermarket อยู่ติดกับพี่แบงค์เลย โอเค ไปค่ะคำที่สาม shop shop คือร้านค้า shop อยู่ไหนนะ คุณครูหาไม่เจอ shop อยู่ไหนนะ shop shop อยู่ติดกับพี่แบงค์ใช่ไหมตรงนี้ shop S H O P shop ข้อที่ 3 อยู่ตรงนี้นะคะ หมายเลข 4 ออกเสียงสั้นๆ zoo zoo อยู่ถัดจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาหน่อยนึงตรงนี้ค่ะ zoo โอเค ต่อไปสระว่ายน้ำ swimming pool swimming pool หา O O สองตัวหน่อยสินี่ไงเจอแล้ว อยู่ถัดกันติดกันเลย swimming pool ได้ไหมอ๋อคุณครูขอโทษค่ะ คุณครูเคยเขียนลืมเขียนหมายเลขให้หนูนะ อันนี้ 4 อันนี้ 5 นะคะ สุดท้าย hospital hospital คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็อยู่ติดกันมาเลยนี่เขาไล่กันมาเป็นแถบๆเลยเนาะ นี่ hospital โอ้ย ครบไหมเนี่ย ขอโทษค่ะทำไมเนาะ ขออภัยนะคะ S O S P I T A L hospital โรงพยาบาล เอาละเรียบร้อย ได้เนาะอ่ะเติมข้างล่าง รูปที่สองรูปที่สองเป็นร้านขายกาแฟ Coffee Bean Coffee Bean Tea Coffee Bean ขายทั้งกาแฟแล้วก็ชาเนาะ อันนั้นเองก็เติมลงไปนะคะ shop shop S S H O P shop เวลานักเรียนเขียนนักเรียน spell ไปด้วย spelling ไปด้วยคือสะกดไปด้วยตัวอักษรอะไรฝึกไว้นะ จะได้ทำได้บ่อยๆ เวลาคุณครูให้เขียนตัวอักษรนะ จบป .3 นักเรียนต้องเขียนอย่างน้อยๆ A ถึง Z นักเรียนต้องได้แล้วแหละเนาะเอาต่อไปรูปที่ 3 supermarket S U P E R M A R K E T supermarket ต่อไปข้อที่ 4 ยาวหน่อยคุณครูเขียนด้านล่างนะคะ swimming pool S W I M M I N G P O O L swimming pool ต่อไป zoo ในรูปเขียนบอกแล้ว และสุดท้าย bank อ่ะ ไปแล้วนะ ใครไม่ทันพอดไว้นะคะ ไปหน้าต่อไปกันเถอะ ต่อไปนะคะเขาให้ look นี่โจทย์บอกอยู่ตรงนี้ โจทย์ เดี๋ยวนะ โจทย์บอกว่า look look เดี๋ยวนะอ่ะ look read and write look แปลว่าดู มองดู read แปลว่าอ่าน and write แปลว่าเขียน T คือ true ถูกต้องกับ false ไม่ถูกคือผิดนั่นเอง อย่างข้อที่1นักเรียนออกเสียงตาม teacher เนาะ The supermarket is behind the swimming pool. Behind แปลว่าอะไร behind แปลว่าอะไรคะ ข้างหลัง นักเรียนดูซิซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างหลังสระว่ายน้ำไหม ไม่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ข้างหน้าคืออยู่หนูมองเห็นก่อนนั้นคือด้านหน้าของหนูลูก ต่อไปข้อที่2นะคะ The swimming pool ออกเสียงตาม teacher เร็ว The swimming pool is นี่เป็น verb is เอาใหม่นะ The swimming pool is in front of the bank. The swimming pool is in front of the bank. Swimming pool อยู่นี่ in front of bank ไหม in front of แปลว่าอยู่ตรงไหน ข้าง ข้างหน้า in front of แปลว่าข้างหน้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกใส่ตัว T ลงไป จะหมดแล้วค่ะ จะหมดแล้ว ต่อไปเนาะ ต่อไปข้อที่ 3 ออกเสียงไปกับคุณครูนะ ถ้านักเรียนไปนั่งทำเองที่บ้านนักเรียนไม่ได้ออกเสียงนะ ไม่ได้ฝึกนะ คุณครูอยากให้นักเรียนได้ฝึก ข้อที่ 3 The bank is behind the hospital. The ใช้ the เพราะว่าขึ้นต้นด้วยตัว h เราจะอ่านออกเสียงว่า the ออกเสียงว่า the จริงๆ ปกติเราอ่านออกเสียงมาว่า the the แต่เราอ่านออกเสียงว่า the เวลาคำที่อยู่ต่อหลังนั้นขึ้นต้นด้วยสระ a e I o u หรือแล้วก็ตัว h จะอ่านออกเสียงว่า the ทันที เพราะฉะนั้นข้อนี้อ่านใหม่ตาม teacher นะคะ The bank is behind the hospital. The bank is behind the hospital. ถูกไหม bank behind ข้างหลังใช่ไหมคะ เขาหันหน้าไปทางเดียวกัน อยู่ข้างหลังไหม อยู่ข้างหลังสิ ถูกต้อง เก่งมากค่ะ ต่อไป The shop is next to the zoo. The shop is next to the zoo. Next to คืออะไร อยู่ติดกันถัดจากติดกันคือ next to กับ near ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ near คืออยู่ใกล้ก็จริงแต่คือไม่ใกล้ติดกันเหมือน next to ใช่ไหมเราเคยเรียนในห้องเราเคยทำกิจกรรมด้วยกันแล้วเนาะอ้าวเพราะฉะนั้น shop กับมัน next to the zoo ใช่ไหม ถูก โอ้ยง่ายมากๆ หลายคนทำได้ยอดเยี่ยม ต่อไปข้อสุดท้าย The shop is in front of the hospital. มัน in front of ไหมอะไม่นะ F fall นั่นเอง ไม่ใช่ F นะ ออกเสียงให้มันเวอร์ไว้ F <laughs> เก่งมากค่ะ ไปค่ะ โอเคนะ เรียบร้อย หน้าต่อไป อันนี้ต่างคนต่างวาดนะ แต่ต้องวาดยังไงนะเรียนเขียนคำแปลภาษาไทยไว้แล้ว คุณครูเห็นบางคนแอบแปลภาษาไทยไว้เล็กๆเนาะ อันนี้หน้านี้คุณครูขอตรวจเองดีกว่า นักเรียนก็ต้องวาดข้อที่ 1 คือ draw แปลว่าวาด draw the bank is in front of the hospital แสดงว่า bank ข้างหน้า in front of ข้างหน้า โรงพยาบาลใช่ไหมคะ อันนี้ behind behind แปลว่า ข้างหลัง เห็นไหมคะ ข้างหลัง เพราะฉะนั้นก็ต้องวาด swimming pool อยู่ข้างหลัง zoo shop next to next to คืออยู่นี่ใกล้ๆกันแบบนี้เลย next to เนาะถัดจาก ต่อไป supermarket is next to เหมือนกัน ข้อนี้เหมือนกันเห็นไหมแต่อยู่ที่ว่ามันเป็นใครอะไรยังไง Yourself is in front of the zoo. Yourself คือคุณนั่นแหละ ตัวของคุณนั่นแหละ อยู่ข้างหน้าสวนสัตว์ อ่ะ วาดไว้ก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูค่อยตรวจเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เดี๋ยวตรวจแล้วจะอธิบายอีกทีหนึ่งเพราะมันต้องตรวจแยกทีละคนเนาะ รูปต่อไปจะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวครูสั่งการบ้านเนาะฮึบอ่ะ วันนี้คุณครูให้การบ้านหน้านี้หน้าต่อไปคือหน้า 38 มีเสียงตะโกนโวกเวกโวยมาว่าทำแล้ว ทำแล้วบางคนทำแล้วบางคนยังไม่ทำนะเล่นไปทำมานะคะ ดูแผนที่แล้วตอบคุณครูเนาะว่าใช้คำว่า next to in front of หรือว่า behind นะคะ อันนี้การบ้านนะ การบ้านมีหน้าที่ 1 คือแบบฝึกหัดแล้วพับไว้นะคะ เวลาถ่ายรูปส่งจะได้ถ่ายรูปส่งได้เนาะ แบบฝึกหัดเล่มสีเหลืองหน้า 38 สีเหลืองนะคะ 38 นักเรียนเวลานักเรียนส่งการบ้านนักเรียนเพิ่มลงในอัลบั้มของใครของมันเลยได้เลยนะคะ ไม่ต้องส่งเป็นรูปนะ คุณครูจะตรวจให้เฉพาะรูปที่อยู่ในอัลบั้มของใครของมันเท่านั้นเนาะอ้าวสุดท้าย การบ้านอีกเล่มหนึ่งนักเรียนหยิบเล่มหนังสือเล่มสีเขียวขึ้นมา มี2หน้านะวันนี้นะ เล่มสีเขียวนะคะ นักเรียนเปิดหน้า 49 นักเรียนจะเห็นแบบคุณครูตรงนี้ 49 เล่มสีเขียวหน้า 49 49 Open your book page 49 49 Okay, you ready? Yes. อ่ะนักเรียนก็ดูคุณครูอ่านให้ฟัง My mom, my mom, my mom, my mom เขาบอกอยู่ ข้างบนคนแรกคือ dad นี่ dad ดูรูป dad สิ dad อยู่ไหน dad คือคนที่หนึ่งนี่คนนี้ dad คนที่หนึ่งนี่คือ dad นี่คนนี้ dad หมายเลข1ครูใส่ไว้ให้ ตอบเองนะ mom mom คือ mother หรือว่าแม่นั่นเอง คุณแม่นี่ไงใส่เสื้อสีเขียวหมายเลข2ต่อไป brother brother อยู่ตรงนี้ หมายเลข3ก่อนจะทำนะ ใส่หมายเลขไว้ก่อน ใส่หมายเลขไว้ก่อน ต่อไป uncle uncle คือคุณลุง uncle นู่น คุณลุงอยู่นู่น คุณลุงอยู่นู่น หมายเลข4 uncle อยู่นี่ ต่อไป sister sister คือพี่สาวหรือน้องสาวก็ได้เหมือน brother brother คือพี่ชายหรือน้องชายก็ได้ อันนี้คือหมายเลข5เอาล่ะ ได้หมายเลขแล้วเสร็จแล้วนักเรียนทำเหมือนเดิมเขาให้ทำอะไร look and write T through 4 F นั่นเอง เหมือนเดิมแค่ใส่ T กับ F มาให้คุณครู คุณครูอ่านให้ฟังนะคะ ข้อที่1นักเรียนจะใส่เลยก็ได้ หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปมาส่งคุณครูนะเป็นการบ้าน จะทำตอนไหนก็แล้วแต่สะดวกอ่ะครูอ่านให้ฟังก่อน My mom is in front of the supermarket. My mom is in front of the supermarket. อ่ะใส่หมายเลขนะ ข้อที่2 My dad is behind the bank. My dad is behind the bank ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันลองเติมดูค่ะ ข้อที่ 3 My brother is behind the zoo. My brother is behind the zoo. ข้อที่ 4 My sister is next to the school. My sister is next to the school. และข้อสุดท้าย My uncle is in อันนี้น่าจะเป็น in front of นะ อ๋อ in เลย โอเค เอาใหม่ My uncle is in the supermarket. In นักเรียน in ตัวนี้แปลว่าข้างใน In แปลว่าข้างใน ถ้า in front of แปลว่าข้างหน้า My uncle is in the supermarket เอาแหละเรียบร้อยแล้ววันนี้สรุปคุณครูมีการบ้าน2หน้า2เล่มนะ เล่มที่1คือเล่มแบบฝึกหัดเล่มสีเหลืองหน้า38นะคะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งคือเล่มหนังสือเล่มสีเขียวหน้า อะไรหายไปแล้วคุณครู หน้า49อ่ะโอเค จบแล้วสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเฉลยแบบฝึกหัดให้ ครั้งต่อไปนักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนมาให้ครบนะคะ ส่วนใครที่สมุดยังอยู่กับคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งไปในไลน์นะคะ ขอบคุณสำหรับการตั้งใจเรียนนะคะ เจอกันครั้งต่อไปนะในสัปดาห์นี้นะ สัปดาห์หนึ่งเราจะเรียนภาษาอังกฤษ2ครั้ง สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย